ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นยางนาครับ ที่ปลูกไว้เขาปีที่สองครับตัวนี้ ครับ ผลงานก็คือปลูกได้เขาปีที่สองครับ ลำต้น ราวๆสองนิ้วครับต้นต้น ความสูงก็ราว สองเมตรกว่าครับ สองเมตรกว่าๆครับได้ที่ได้ ถือว่ารอดอยู่ราวๆห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าผ่านแรง ผ่านแรงได้ก็ถือว่าดีครับ ครับก็คือว่า ผ่านอยู่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าต้องปลูกแซมใหม่ครับปีนี้ ต้องหามาแซมใหม่ เพราะว่าปีที่แล้วมันแรงแห้งครับก็เลยมีตายเนี่ย อันนี้คือผลที่มันรอดผ่านได้สองปีแล้วครับ เป็นข้าวหน้าทองคำครับตัวนี้ เป็นที่ อาจจะเขาหาโครงการที่มันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าปลูกได้แล้วก็เสียดายนะครับเนาะมัน อาจจะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ เป็นออกซิเจนให้โลกนำนะครับ